วัสดีค่ะอยู่กับสมร ชาแนลร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
อันนี้อะไรเนี่ย หนึ่ง
ดูสวทำงานนะคะ FC นะคะ ชัดเงินชัดทองนะคะ
หนึ่งของวงเล็กพูดผิด มันอาจจะเป็นหนึ่งของวงเล็ก
เราใส่วงผิดก็เป็น
มันอาจจะเป็นหนึ่งของวงเล็กประเด็นมันไม่ใช่ว่า หนึ่งแล้วมันจะอยู่วงเดียวกันทั้งหมด
อุตส่าห์เย็บอย่างดีเลยจ้าอุตส่าห์โชว์
สายมันไม่ได้สายมันเล็ก
ไม่แน่นนะ เพราะว่าไม่ทันแน่นใช่ไหม
สองอันไหนสอง อันนั้นสอง
ไม่ต้องครับเพราะว่าถ้าทำสองคนมันจะติดขัด
เยอะเป็นไงบ้าง
เหมือนญาติเตี้ยน่ะกับอาจารย์น่ะ เวลาผมพูดคนหนึ่งนั่งตรงเนี้ย
อันนี้หนึ่งเดี๋ยวสำเร็จแล้วอันไหมไปหนึ่งอันใหม่
มันน่าจะเป็นของวงเล็กเนี่ย
หนึ่งวงเล็กเนาะเอาไปหนึ่งเอาไปใส่
เพราะสายมันไม่ใช่
ไปใส่เบิ้งเราจะไม่ได้สักอันวงเล็ก
อันนี้หนึ่งเล็กเนี่ยอันนี้
เข็มอยู่นี่นะกันไกลมา กันไกลมาเลขหนึ่งเขาไม่ได้เขียนมั้ง
ไม่เขียนค่ะ ไม่มีเลขก็มี ไม่มีเลขก็มีหาวัดเอาดีกว่า อันนี้ไม่มีเลขเลย แต่ว่ามันไม่มีแต่ผืนเล็ก ต้องหาผืนเล็ก ต้องขยับข้างบนลงนี่ นี่เบอร์สี่ไหนอะ
เราเอาเบอร์สี่ให้มันยาวจัง
มันยาวจังสีมันยาวจัง
ถ้ายาวเราก็ไปใส่
เดี๋ยวขยับเอาเลยแล้วค่อยดีกว่า อันนี้เป็นผืนเล็กหมดเลย
มันเหลือสองวง
เล็กหมดเลยไปดูฝั่งนี้ดีกว่า
7 9 16อันนี้จะเป็น ถ้างั้นต้องไปรื้ออันนี้ก่อน รื้อก่อนนะ
ได้ กลับด้านมาเนี่ย เอามาทางนี้อีก
ก็หมุนกว้าง
นี่ปะ
ลืมไปว่าแม่สมรเป็นช่างเย็บผ้า
ใช่
เป็นช่างเย็บผ้าเก่า
เย็บเลย
ยายเป็นช่างเย็บผ้าเป็นช่างตัดผมเป็น อุ้ย หลายอย่าง จ้าก็ยายเรียนเย็บผ้ามาก่อนจ้า
เย็บเลย
ด้วยนะแต่ไม่รอดเลยเย็บผ้ามาก่อน
เย็บเลยเย็บเลย
ตัวสองมันแม่มันอันยับขึ้นเอา
ค่อย ใครจะให้จับแมนบอก
เออเอายับไปขึ้นตัวสอง เอายับไปขึ้นตัวเทิง
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวเขาเอาขึ้นไปก่อน
ขอกลางก่อนเนี่ย
เอาอะไร
เอาขึ้นตัวสองนี่ในตัวสองนี่
ตัวนั้นสุดใช่ไหม
อ้าวผมลืมเก็บปลายไว้เอาไว้มัดอ่ะ
นะตัวสองนะสูเอาขึ้นเออเอาเสื้อนั่นละ
เออมันจังเหลือเห็นบ่นี่
มัดอ่ะ
มันเหลือ
เดี๋ยว
มันไม่ยังไม่หลุดเหรอ
อย่าเพิ่ม ใส่ให้เต็มวงก่อน
โอ้
จับกลางไป
เป็นยังไงครับ FC นะครับเป็นครั้งแรกนะครับที่จับได้เย็บนะครับ
นี่เป๊ะ
เนี่ยตรงนั้นมันพอกันตะกอนมันจังสิขึ้นได้
จับออกก่อน
เดี๋ยวไปทีละนิดได้ไหม
อัน
นะ
จับทางอันนี้จับ
จับยังไงอ่ะ
เดี๋ยวเขาจับทางปลายไหมจับทางอันนี้มันสักก่อนปลายให้มันเหลือไว้
อุ้ยเสียวอ่ะ
มันจะไม่ตึง
ได้ไงอ่ะ รับมุกไม่ทันเลย
นั้นเอาเข้ามาอีกมันจะยาวกว่า
โอ้ จับไม่ได้เสียวอ่ะ
อันนี้ไม่เป็นไรนี่มันอยู่ข้างล่าง อันนี้มันอยู่ข้างล่างปล่อยให้มันยาวยังได้ก็ไม่เป็นไรเพราะอยู่ข้างล่างเนี่ยยาวไม่เป็นไร
เอาเข็มมาห้อยไปเลย
เข็ม
เข็มก็ได้
ใครเห็นเข็มมุด
เอาเย็บก่อนเลย
เข็มก็ได้ฮะ
ไม่ค่อยถอยไปก่อนเข้าใจ
ซื้อบ่
เดี๋ยวนะนั่นนั่นที่น้ำมนต์
ย่าตัวเข็มเหรอ
มาเก็บกับได้
เข็มมุด
มือคนอยู่ใส่นี่ เอารวมๆ
ปักไปหนึ่ง
ปากกลางปากกลาง
เข็มนี่มันใหญ่ไปนะมัน
ใช่แล้ว
มันอยู่ เพราะว่านี่มันจะเป็นรู มันใหญ่แล้วมันเป็นรู
กันเข็มมุดเป็นเหนียว
ไม่รู้มันอยู่ไหนถัง อันนี้มันใหญ่มันไม่ได้เลยต้องเอา
รับได้ไหม
มันไม่แหลม อุ้ย อันนี้เข็มมุดไม่ใช่เข็ม
อัน ซอยทางกลางก่อน
ย้ำขึ้นมาอยู่บ่ย้ำขึ้นมาอีกอยู่บ่ได้ย้ำขึ้นมาอีกอยู่บ่
แล้วก็ปลายเขาค่อยประกบเอา
ได้ย้ำขึ้นมาอีกอยู่บ่ เบิดแล้ว
เบิดแล้วนะ
มันใหญ่โคตรมันไม่ได้
อันนี้ข้างบนพร้อมกันแล้วจะได้หมุนหมุนหมุน
หมุนยังคะ
เดี๋ยวก่อนค่ะใจเย็นๆค่ะอย่าใจร้อน
กลาง
ก็เป็นบอกอยู่ว่าไอ้นี่
อ๋อมันดี
เออเป็นก็ว่าอยู่
ก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ต้องดูให้มันเย็น
สามัคคีคือพลัง
เราเองเย็บเองเราถึงรู้จังหวะ
ถูกไหมแม่ถูกได้น่ะไม่ออฟบ่
ออฟเจ็บป่ะ น้อยนึง
คืออยู่เด้
มันต้องขยับออกจากกันก่อน
แม่เจ็บป่ะแม่
มา เดี๋ยวให้เขาย้ายโต๊ะก่อนไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใครถ่ายคลิปเลย
เอา
เจ็บหน่อยนึง เจ็บไหมคะออฟแตกเปล่า
บ่ได้บ่ได้มันไหลเก่าไหลไหลไหล
มันไหลมันไหลมันลื่น
เก้าอี้ไหลเก้าอี้ไหลบ่ได้
เหนียว
ไม่ครับตรงนี้
ต้องเอาโต๊ะค่ะ ต้องเอาโต๊ะ
อยู่นั่นบ่ครับ
มัดมัดมัดใส่ที่โกมัดปลายมัน
โต๊ะแบบนั้นนะเอาโต๊ะแบบนี้นะ
แม่แม่เป็นจังไหน
ว่าเด็กบุ้มอยู่บ่ เด็กมาบุ้มอยู่บ่
มันยังจะชื่นใจ
ฮะ
เอาโต๊ะแบบนี้ให้เพิ่น พ่อเอาโต๊ะแบบนี้ไปบ้าง
พี่ชายไปดูเด็กนี่มันบุ้มมันเสียหายอะไร
โอ้ยคิดว่าจะห่วงเมียว่าเราไปดูเหล็กซิว่ามัน โอ้ยคิดว่าห่วงแม่ไปห่วงเหล็ก
เอาซื้อได้บ่
โอ้ยห่วงเหล็กแล้วว่าสั่น
ไอ้นี่บ่
นอนนอกอยู่แล้ว
โอ้
ข้างใน
ก็นี่มาให้กำลังใจหายเจ็บเลย
ไปป้ามันบุบลงนะ
ให้กำลังใจเหล็กนะ
ใส่บ่เคยยิบก็ยิบมันเลย
มันเกิดเหตุผมแม่บอกคือคนไม่เคยทำใช่ไหมแม่
ใส่ด้านผมพอดี
ถ้าผมเข้าไปทำแม่ยิ่งจะเกิดอีกนะแม่นะ
โอ้ยมัน
โอ้พี่ชายก็เย็บเป็นเนาะ
ฝนตกเลยนะแม่
พ่อไม่เย็บแม่
อย่าหักเอาผู้อันหลายเดี๋ยวเขาสิใส่เฮา
เป็นอะไรเลยแม่
ว่ามันจะต้องใช้มันอยู่ด้วยล่ะ
ทุบหนูบ่
ทุบหนู หนูแดงค่ะ
ยาได้พอกิน
เป็นอะไรแม่พี่
เหล็กแข็งใช่ไหม
ปูทาน
ให้คนนี้มันต้องตรวจสอบอยู่
ลืมเห็นนางรำมาช่วยลืมเห็น
แล้วเสร็จแล้ว
ผมไปอยู่ไหนมา
แล้วเสร็จเออทีนี้เสร็จแน่นอน
นางรำนางรำนางรำนำโดยแม่ออฟ แม่ไทยบ้านแม่ปุ๊แม่เบนแม่ชิ
เดินได้เด้
แม่แอนแม่สมอนแม่เปา แม่ แม่อะไรอีก แม่มน โอ้โห
เขาบอกว่าทีมสว
เป็นแม่เราบ่
โอ้โหโอ้โห ไฟกันเย็บเนี่ย
แม่ชัยแม่ชัย แม่ชัย
แม่ใช่
แม่นบ่
เป็นแม่เหมือนกัน
อันนั้น แม่ชัย
ไม่ธรรมดาเลยนี่นะ มือเขาเนี่ยมือฉาบปูน มือแบบหนามาเย็บได้อีกธรรมดา
แล้วเขาจะเรียกใครแล้ว
เห็นตาดีเนาะ ตาดีมากครับ
ไปเย็บไกลอยู่ห่างกันได้นะถ้าอยู่ใกล้ไม่ได้มองไม่เห็น
ว่า สายตายาว
นั่นพวกไอ้ทีมผู้ชายเนาะเฮ้ยเนาะ
หมุนยังไงพอ บุ้ม
สีเขาสีเงินนะให้ผู้ชายเย็บเป็นจังได
เดี๋ยว
แมน
โอ้ยลุงจีนมาแล้วครับ
ผู้หญิงเนาะ
เออปันเดียวเอสเหรอมันยัง
เอาแม่ลุงจีนเพิ่นแดงเลยเนี่ยน่ะ
แดงแล้วบอก
เอาเข็มมาอีพอผมแน่
ตรงไหนตรงไหน
เข็มมาอีพอแน่เนี่ย
เอาเข็มมาเข็มมา
โอ้ยอีพอนี่เพิ่น
เข็มข่อยใหญ่เด้อเข็มข่อยนะ
เข็มหน่อยๆบ่อึดผู้เป็นแผง
เพิ่นเฮ็ดเป็นเด้อ
แม่พ่อบอกเข็มใหญ่
ซื่อๆเด้อน่ะ
เข็มข่อยมาเข็มใหญ่
เออ แล้วไปเย็บพักลอยเข็มเลย
เรา
เข็มพิเศษเหรอพ่อ
เป็นผู้ใหญ่บ้านนะเป็นผู้อย่างได้
โอ้พ่อเข็มใหญ่บ่
คือมือบ่มีซื้อเด้อคือมือเพิ่น
ไหนแล้วเข็มน่ะ
เดี๋ยวมันจะแง่เขาหูมันใหญ่
ไหนล่ะ
ใหญ่น่ะ
มาขอในเข็มใหญ่
เข็มใหญ่เด้อเข็มน้อยมันบ่เห็นหู
เข็มเอาไว้อันที่ห้ามไม่ใส่เข็มที่ห้ามไม่ใส่
เด้อเนี่ยที่มาเย็บ ชาวบ้านจำปาดงนะครับ นำทีมโดยนางรำ สวย
เพิ่นก็ว่าให้เอาเป็นสี่เหรอเพิ่นว่า
สวยสวย
เอาพับครึ่งบ่ใส่ครึ่ง
เพิ่นเล่าให้เฮาหรอกครับเฮาก็เย็บ
เราไม่ต้องเย็บหรอกมาให้กำลังใจพอเพราะ ว่าเราไม่รู้เพิ่นเริ่มตรงไหน
เย็บเลย
เริ่มตรงไหนก็ได้ครับเย็บรอบเลย
เย็บรถพ่อคนว่าเข็มอยู่ซิเลอร์
คิดอยู่ซิเลอร์
นี่เด้นี่เข็มมันก็ขึ้นบ่ขาด
โอ้ยมันคือโบบอกแหละ โอ้ยเข็มมีพ่อคือไงพ่อ โอ้เข็มพ่อนี่มันใหญ่ป่ะนี่เนาะ
ลุงจิม
ครับผม
เอาคลิปไปถ่ายให้หนูหน่อย
เอาคลิปไปให้ถ่ายหนูหน่อยเด้อ อีพ่อ ทำหน้าที่แม่
บ่แล้วให้เราหยิบกับเจ้าหั่นแหละ
ให้เราหยิบกับเจ้าคนว่า เอาจากไหนไปไหนมาเนี่ยเย็บเลยบ่
หาเห็นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะเรื่อยไปเรื่อยง่ายดอก
เสร็จแล้วครับ หนึ่งอันครับ
นี่พ่อ
ไม่เสร็จธรรมดาแล้วไม่ออฟเซ็ตความแล้วกัน
พับครึ่งบ่พี่ใจเอามาครึ่งบ่
บ่ครับเพิ่นเย็บให้เฮาไปตามนี้เลยเหรอ
บ่หมุนมาเด้อบ่
เอ้า อันนี้เป็นยังไงครับนี่ก็คือหลายแผลอันนี้แม่ นี่แม่
มันสิบอกว่าแก้ไม่บ่
ฮะ
อย่านะ
บ่อันนี้แม่อันนี้เย็บ
ผมไปถ่ายคลิปให้แม่ดีกว่า
อันนี้แม่ บ่เพิ่นโทษให้เฮาเลยเด้
ไปถ่ายคลิปดีกว่า
อยากแล้วผมก็เฮ็ดพอดีผมเฮ็ดอะไรนี่เด้
อย่าเย็บอย่า
นี่นะแม่นบ่
นี่เขาเย็บไปแล้วนะกันไกลตัดเอาเด้อ
โอเคครับ FC เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่ออฟกกอก
เสร็จแล้วนะครับหนึ่งอันนะครับ เดี๋ยวรอดูตรวจสอบก่อน
ก็ไป
นะครับ
ทั่วที่
เดี๋ยวต่อไปเราจะมีคลิปพิเศษให้ FC ได้เห็นกันเจอกันใหม่นะครับ
ตึ้มเลยครับไปถึงนู่นเลย
แอนพอได้ไหม
โอ้
หมุนหมุนหมุนขึ้นมา หมุนก่อนหมุนก่อน หมุนก่อนหมุนก่อน ระวังเด้อ
หนึ่งสอง
หามาพอเรื่อยๆหาเรื่อยๆคนหากันหาหาเปลี่ยน
นี่11
ต้องกันไกลค่ะ
นี่11
ต้องใครดับนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมาน่ะโอ้ อันนี้เพราะว่าผมดูด้านใน เดี๋ยว เอาเขาเลือกเสื้อสีขาว อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นไหมย่า
เกิดไม่พอตัวเป็นมึงจะเคยเห็นเข็มเย็บได้ เอ้ยเข็มเย็บผ้า
เก้าต้องอยู่นี่ย่า
โอ้โหโพ
ที่แท้อยู่มันบอกเก่าจะเที่ย
บอกว่าอีพอว่าปันหู ตุ้มหูแม่
เอาเข็ม
มันบ่แม่นใหญ่พอ
มันก็จะเป็นต้นหนึ่งไงย่า
พอเอาเข็มไป
ต้นเจ็ดต้นเก้า
ไปลืมทางนั้นน้ำ
ว่า
เพราะทางนั้นขัดสนล่ะ
เลาะเลยย่า
เจ๊อะไร
พ่อเล่น พ่อ มาเย็บนี่
อะไรนะ
เอาเข็มมามาเย็บผิด
11 ห้าละหลายคน
ไม่ใช่อันนี้เขาตุนไว้ให้
นี่นี่นี่อยู่นี่ก็ได้นี่นี่
มาเอาเข็มเมื่อกี้น่ะมา
เข็มเมื่อกี้มันใหญ่มันแทงหมดเขา
โอ้ย
มันไงแท่งมาเข่าบ่
เบิ่งเข็มแน่ หูหน้าไม่รู้ว่าตะปูสอง
เอาไม่เข้าบ่แบบนั้น
มันเข่าแต่มันหูใหญ่
มันบอกเขาเทเขาบอก
โอ้โห พ่อจิมเหรอ
มาถึงบ้านแล้วตัวนี้เราก็ไปตัวใหม่แล้วเขาว่าแต่เที่ยงยังไม่ได้จักอันอยู่แล้ว เขาว่าแต่เศร้ามาห้ามยังไม่ได้จักอันอยู่
จับ
เอาไว้ก่อนหางเอาไว้ก่อนจับอย่างนี้
ไอ้สี่แย่เข็มไม่คอยกันเด้พุทธทางกันเด้
แย่รูให้หน่อย
เสียบให้หน่อยนะ
แย่รูให้หน่อย
โอ้ติดเหลืองเนาะที่นี่เนาะ
ลูกเข็มแม่
โอ้ยอันนี้มันเข็มใหญ่ดิ
นั่นแหละที่เขาจะเฮ็ดกันนั่นแหละ
เสียงมันหลังเลย
เข็มใหญ่
ไปไหนลูก
ไหนล่ะ
มาถามว่าลำตอนไหน จะมาถามว่าลำตอนไหน
ลำตอนไหน ดูในไลน์ดูใน โทรศัพท์สีเขียวอ่ะ
แอนได้
มาสีเขียว
เอาได้
ไม่มีแล้ว
เอาน้ำ
ยายถืออันนี้
เข็มเข็มไม่ใช่ได้
เอาน้ำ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 
เข็มเข็ม
เอาน้ำไหน เอาน้ำที่ร้านเหรอ
ได้มีหลอดเดียวเหรอ
คะ
ก็มี มีหลอดขาวหลอดนึง
วุ่นวายประมาณนี้ลุงพลกำลังมาตรวจแล้วเด้อ
คุยกับเขานี่นะคะ
ตรวจงานตรวจงาน ลุงไม่แย่เข็มให้หน่อยลุง
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ จากนาทีเนาะนี่คือหลายนาทีแท้เนาะ
เขาบอกให้เสิร์ฟน้ำให้